อ่ะโอเคครับผม คลิปนี้นะครับก็ จะมาแนะนำวิธีการ สำเนาระบบจัดเก็บรูปภาพใน Google Drive นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นระบบตัวอย่าง อ่าก็เข้าสู่หน้าล็อกอินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหน้าแอดมินนะครับ ในการที่จะ อ่า เพิ่มกิจกรรมนะครับ เช่น สองห้า หกแปด กิจกรรม วันเด็ก จากนั้นก็ชูดไฟล์นะครับผม สมมติว่า ไฟล์นี้นะครับ สักหนึ่งรูปเนาะ กดบันทึกครับ ภาพนี้ก็จะถูกจัดเก็บแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใน Google Drive ของเรานะครับ แล้วก็มันก็จะ ทำการ แสดงนะครับ รายการกิจกรรมทั้งหมดนะครับ เราออกจากระบบ เสร็จแล้วไปเข้าชมแบบผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ นี่ก็จะมีภาพกิจกรรมขึ้นแบบนี้ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผม ก็จะได้ภาพแบบนี้มานะครับ อ่ะโอเค ไปดูวิธีการทำกันครับ อ่ะให้ท่านกด ดาวน์โหลดนะครับผม เอ๊บ อ่ะจากนั้นก็ กดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ ทำสำเนา อันนี้ทำไมแก้ไขได้ อ่ะไปที่ไฟล์เนาะ แล้วก็ทำสำเนานะครับ อ่าจากนั้นก็ให้เราไปที่ไดรฟ์ นะครับ อ่าอันนี้แนะนำว่าให้เราเนี่ยสร้างไดรฟ์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบ อ่าสมมติว่าผมยังไม่สร้างหรอกผมก็เอาตามนี้แหละกดทำสำเนาก่อนเลยครับ อ่าส่วนชีตที่เป็นต้นฉบับอันนี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับ ท่านไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา อ่ะโอเค กดไป อันนี้คือชีตที่เราสำเนามาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้ท่านก็ไปที่ Google Drive นะครับ ไปที่ Google Drive ถ้าไม่ทันก็รีกลับไปดู ได้นะครับ แล้วไปที่ไดของฉันนะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์ขึ้นมาเนาะแต่ผม ท่านก็ก็สร้างเนาะ ถ้าไม่สร้างก็ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆก็ระบบจัดเก็บ Google Drive เนี่ยจะเป็นต้องสร้างนะครับไปที่ ท่านก็สร้างมาเลยนะครับ สมมุติว่าผมเป็น ภาพกิจกรรม อ่ะผมผมผมจะใช้อันเนี้ยเป็น เป็นไดในการเก็บรูปภาพนะครับเนี่ยไดที่ชื่อว่าภาพกิจกรรมเนาะอ่ะทีนี้ นะครับท่านก็มาที่ชีตนะครับ ไปที่ส่วนขยายนะครับไปที่ส่วนขยาย เลือก Apps Script นะครับผม อ่า เอาแล้ว น่าจะมีคนมาแก้ไขนะครับ ก็เลยแบบ รวนเยอะ เอาใหม่เอาใหม่ไปที่ส่วนขยายเนาะคลิปนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะ ผมจะลงแบบเรียวๆเลยนะครับอ่า เราจะได้รู้วิธีการแก้ปัญหานะครับอ่าลองเลือกเป็นอันที่สองนะครับ ระบบจัดเก็บรูปภาพ อ่ะมันจะมานะอ่ะมันจะมา หน้าของ Apps Script นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็จะมี อ่ะ Sheet ไอ ดี กับ Drive Folder ไอ ดี นะครับ Sheet ไอ ดี ก็ ไฟล์ที่เราสำเนามาจากต้นฉบับนะครับ ก็ คัดลอกตั้งแต่ตรงหลัง slash หลัง d slash เนี่ยคัดลอกไปครับ แล้วก็ก่อนถึง slash edit นะครับ Ctrl C แล้วก็มาที่ Apps Script นะครับ แล้วก็ ลบอันเดิมของเขาออก วางอันใหม่ลงไป ส่วนไดเราก็มาที่ได ไดที่เราจะสร้างนะครับ จัดเก็บรูปภาพเนาะ สมมติว่า ผมจะเอาเอาเป็นไดไดนี้แหละเนี่ยภาพกิจกรรม ที่ผมย้อนกลับมาก่อนนะครับ ไดเนี่ยเราจะต้องแชร์ด้วยนะครับ แชร์ไดด้วยนะครับ ก็ให้ท่านแชร์นะครับ แชร์ทุกคนที่มีลิงก์ ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ เป็นผู้มีสิทธิ์อ่านนะครับนะแล้วก็กดเสร็จสิ้นเลยนะครับ นะแนะนำว่าให้แชร์โฟลเดอร์แบบนี้ด้วยนะครับ ให้ให้มันขึ้นเป็นเป็นรูปคนนะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ให้ท่านนะครับ Copy Link ไอ ดี ของ Google Drive นะครับเนี่ยมันจะอยู่หลังโฟลเดอร์ slash ครับ Copy เลยครับ เอามาเปลี่ยน ตรงนี้ อ่าเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ลบออกวางแทนที่ ปึ๊บโอเค นะครับก็ ใน โค้ด ดอท จี เอส ก็จะมีการเปลี่ยนอยู่แค่สองที่นะครับตรงนี้นะ ส่วน index เอช ที เอ็ม แอล นะครับ index เอช ที เอ็ม แอล นะครับให้ท่านเลื่อนมานะครับดูที่ว่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่า มันจะต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้างปกติก็ อ่า ไหม อ่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าหลังจากนั้นนะครับ อ่าให้ กดบันทึกก่อนกดบันทึกนะครับ อ่าจากนั้นก็ไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ จัดการให้ อ่าทำให้ใช้งานได้นะครับ อ่าแล้วก็เลือกไปที่ สร้างการทำให้ใช้งานได้ อ่า ตรงนี้ก็มันเป็นเว็บแอปอยู่แล้วนะครับท่านก็มาเปลี่ยนผู้มีสิทธิ์เข้าถึงตรงนี้ให้เป็นทุกคนนะครับแต่ถ้ามันเลือกให้แล้วก็ไม่เป็นไรก็กด ทำให้ใช้งานได้นะครับ จากนั้นมันจะให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ กดให้สิทธิ์เข้าถึง แล้วก็เลือก บัญชี Google นะครับ จะสังเกตว่าถ้าระบบไหนมีการจัดเก็บรูปภาพใน Google Drive เนี่ย มันจะขึ้นให้เลือกแบบนี้นะครับแต่ถ้า ระบบไหนที่ ไม่มีนะครับมันก็จะขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นถ้าขึ้นแบบนี้ให้กด เลือกทั้งหมดนะครับเลื่อนลงมานะครับกด continue นะครับ จากนั้นก็รอนะครับ อ่าเราก็จะได้ลิงก์นี้มานะครับลองทดสอบคลิกไปที่ลิงก์นี้นะครับหรือ คัดลอกลิงก์เอาไปเปิด แท็บใหม่ก็ได้นะครับ อ่าผมจะคลิกที่ลิงก์เลย เราก็จะได้หน้าตา ระบบ ที่เป็นของเราประมาณนี้ นะครับส่วนชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านอันนี้เราสามารถลบออกได้นะไม่ต้องให้มันขึ้นชื่อรหัส ผ่านกับ username แบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะคอยกรอก ทีนี้ผมจะลอง อ่ะโอเค คลิปนี้อาจจะนาน <laughs> โอเคครับ มาไหม อ่ามาแล้วครับ <coughs> การเก็บข้อมูลมันก็จะเก็บเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดู อ่านี่ครับ ที่เราสร้างโฟลเดอร์มันจะมีหนึ่งภาพที่อัปโหลดเข้ามา โอเค อ่าดังนั้น ลิงก์ที่ให้ให้ท่านเอาไปสำเนาเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจกให้ใหม่ครับ มันน่าจะมีปัญหาติดขัดนะครับ โอเค คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรนะครับ ก็แบบเรียวๆเลย นี่นะ โอเค ทีนี้เราออกจากระบบเข้าชมก็จะมีเอาอยู่ไหนอะไม่พบกิจกรรมที่ค้นหาเอาเมื่อกี้มันก็บันทึกไปแล้วนะสำเนาก็จะขึ้นอ๋อ หมายความว่าเราอาจจะต้องเอาอันเนี้ยใส่ด้านบนหรือเปล่า ลองดูนะครับแถวด้านบนวางลงโอเคเฟซอ่าโอเคมาแล้วอ่าดังนั้นก็โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ให้ใหม่เนาะ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาติดขัดนะครับ อ่ะ โดยสรุปภาพรวมก็สามารถแก้ไขนะครับ ท่านก็รีคลิปดูเอานะครับ ว่าวิธีการแก้ปัญหายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์สำเนาให้ใหม่นะครับ เนื่องจากว่าโค้ดน่าจะมีปัญหานะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สอนวิธีการติดตั้งระบบจัดเก็บรูปภาพใน Google Drive นี่นะครับ ลงใน Drive ของเรานะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ